สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับ กลับมาพบกับครูเบียร์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6สำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ไปชมกันเลย สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของระบบการทำงานภายในร่างกาย ระบบการทำงานภายในร่างกายมีอะไรบ้างนะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียนในรายวิชาของครูเบียร์เลยว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไป เนี่ยเป็นผังสาระการเรียนรู้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนนะ มีระบบสืบพันธุ์ ระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต หนึ่งระบบสืบพันธุ์ เรามาดูความหมายของระบบสืบพันธุ์นะครับ มนุษย์ ระบบสืบพันธุ์เนี่ยสามารถทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถดำรงชีวิตตามเพศของตนเองได้อย่างปกติ และสามารถสืบพันธุ์เพื่อให้เกิดลูกหลานดำรงสืบเผ่าพันธุ์ของตนเอง สังเกตได้นะว่า เราจะมีพ่อแม่แล้วพ่อแม่เราก็จะมีปู่ย่าตายายอีกเยอะมากมาย นั่นคือระบบสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นั่นเอง องค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์เราไปดูของเพศชายก่อนเลยนะครับ ในเพศชายนะ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกจะมีอะไรบ้าง มีองคชาตและถุงอัณฑะ ระบบสืบพันธุ์ภายในล่ะมีอะไรบ้าง ในถุงอัณฑะนั้นก็จะมีอัณฑะอยู่ในนั้น มีหลอดเก็บอสุจิ มีท่อนำอสุจิ สามารถมีต่อมสร้างน้ำอสุจิ แล้วก็ต่อมลูกหมากนะครับ นี่ก็จะแสดงภาพให้เห็นชัดเจนเลย ถุงอัณฑะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ ส่วนองคชาตก็คือบริเวณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงระบบสืบพันธุ์ภายในของเพศชายที่ประกอบไปด้วย อวัยวะต่างๆเนาะที่ส่วนประกอบต่างๆที่ครูเบียร์ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นถุงอัณฑะนี้จะเริ่มผลิตเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายนั่นก็คืออสุจิ เมื่ออสุจิมีจำนวนมากร่างกายจะมีการหลั่งออกมาในขณะหลับ ในช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเราก็จะมีการฝันเปียกที่เรียกว่าการฝันเปียกนะสำหรับผู้ชาย และหากตัวอสุจิได้รับการผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงนั่นก็คือไข่ที่ผู้หญิงผลิตจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์หรือการมีลูกได้นะครับ นอกจากอัณฑะยังผลิตฮอร์โมนที่เป็นเพศการสืบพันธุ์ของเพศชายแล้วนะ อัณฑะเนี่ยยังมีการที่จะแสดงออกมา แบบว่าทำให้เพศชายน่ะสามารถแสดงฮอร์โมนออกมาให้ว่าเป็นผู้ชายที่ชัดเจนมากขึ้น และมีความแตกต่างจากผู้หญิงมากเลยคือ 1. เสียงของเราที่เปล่งเสียงออกมา 2. ก็คือไงกล้ามเนื้อ 3. ขนรักแร้ขนหน้าแข้งที่ดูแข็งแล้วก็มีลูกกระเดือกที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดูเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง ระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงภายนอกได้แก่อะไร บริเวณปากช่องคลอด ระบบสืบพันธุ์ในเพศระบบสืบพันธุ์ในภายในได้แก่รังไข่ท่อนำไข่มดลูกผนังมดลูกปากมดลูกและช่องคลอดครับ นี่ก็จะเป็นรูปนะครับภาพประกอบนักเรียนสามารถหยุดแล้วก็ดูได้เลยนะครับว่าบริเวณไหน เป็นตำแหน่งไหนของ ระบบสืบพันธุ์ภายในของเพศหญิงนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นรังไข่จะเริ่มผลิตไข่ทุก 28 ถึง 30 วันเนี่ยจะเริ่มมีการผลิตไข่ขึ้นมาถ้าได้รับการผสมพันธุ์นะกับเซลล์เพศชายก็คืออสุจิเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์นะทั้งหมด 9 เดือนโอเคนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับการสืบพันธุ์ล่ะจะเกิดเป็นอะไรขึ้นก็จะเกิดเป็นประจำเดือนที่ไหลออกมาทางช่องคลอดนอกจากนี้นะรังไข่นะยังช่วยในการที่จะแบบว่าทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงทำให้เพศหญิงมีลักษณะตามเพศเนี่ยก็คือทำไม สะโพกผาย เต้านมหน้าอกเริ่มขยายแล้วก็เอวคอดนะครับ การปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ครูเบียร์บอกไปแล้วเนาะก็จะเป็นระหว่างอสุจิของผู้ชายกับไข่ของผู้หญิงมีการปฏิสนธิกันอสุจิก็วิ่ง ไปเจาะไข่เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์9 เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพประกอบ วิธีการดูแล ระบบสืบพันธุ์ในการทำให้ทำงานตามปกติในวัยเรียนเราไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเสี่ยงต่อการ ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้และทำให้เราท้องได้ด้วยแล้วเวลาที่เราอาบน้ำเราควรที่จะทำความสะอาดนะครับอวัยวะเพศของเราถ้าเป็นผู้ชายก็จะเอาน้องชายของเรานี่แหละครับออกมาล้างทำความสะอาดให้สะอาดอยู่เสมอส่วนผู้หญิงเราก็จะทำไงครับอาบน้ำทำความสะอาดอวัยวะเพศ ใช่เราจะทำความสะอาดอวัยวะเพศตรงนั้นนะครับโดยใช้ อะไรเอ่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในการทำความสะอาดเพื่อให้หอม เวลาขับถ่ายเสร็จแล้วนะเราก็ควรล้างให้สะอาด สวมใส่ชุดชั้นในที่สะอาดและแห้งนะไม่ให้อับชื้นและไม่แน่นเกินไปเพราะอาจจะเกิดเป็นแผลสังเกตความผิดปกติกับอวัยวะเพศตลอดนะไม่ใช่สังเกตตลอดสิหากมีการผิดปกติต้องรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้พาไปพบแพทย์ ระวังอย่าให้บริเวณอวัยวะถูกการกระทบ กระแทกถ้าผู้ชายโดนเนี่ยคือจุกเลยโอเคนะในเพศหญิงมีประจำเดือนควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 2-3 ชั่วโมง อันที่ใช้แล้วเราก็ควรเก็บไปทิ้งให้ถูกที่โอเคนะ วิธีการใส่ผ้าอนามัยเลือกกางเกงในที่มันกระชับโอเคนะอันนี้ในตัวผู้หญิงเองนะจะรู้ดีในการใส่ผ้าอนามัยถ้าหากว่าใครไม่รู้นะก็สามารถที่จะศึกษาได้ ใน PowerPoint ของครูนี่เลย วางผ้าอนามัยด้านที่มีกาวติดนะ ลงบนกางเกงในเพื่อไม่ให้มันหลุด ถ้าเป็นผ้าอนามัยแบบมีปีกให้ลอกแถบกาวทั้งสองข้างแล้วพับโอบเข้าติดด้านนอกขอบของกางเกงในโอเคนะ ระบบไหลเวียนโลหิตคืออะไรไปดูระบบไหลเวียนโลหิตทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำสารอาหารแก๊สออกซิเจนและสารเสือและสารอื่นๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อใช้ในกระบวนการทำงานและการเจริญเติบโตของร่างกายประกอบไปด้วยอะไร 1 หัวใจหัวใจทำหน้าที่อะไรครับสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายภายในหัวใจแบ่งออกเป็นกี่ห้อง4ห้องโอเคนะ นี่เรามาดูรูปภาพก็จะประกอบไปด้วยห้องบนขวาห้องบนซ้ายมีลิ้นหัวใจด้วยมีลิ้นหัวใจคั่นระหว่างห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้ายโอเคนะมีล่างซ้ายล่างขวาด้วยแล้วก็จะมีลิ้นหัวใจปิดไว้ด้วยโอเคนะครับ โลหิตหรือเลือดมีส่วนประกอบดังนี้ไปดูกัน 1 เม็ดเลือดแดงเป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุดที่ทำให้เลือดมีสีแดงมีหน้าที่รับออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆและนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปฟอกที่ปอดโอเคครับ 2 เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงหน่อยนะทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคเวลาที่เราไม่สบายเม็ดเลือดขาวก็จะผลิตขึ้นมาเยอะหน่อยเพื่อสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายเกล็ดเลือดมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้เลือดแข็งตัวหยุดไหลเมื่อเกิดบาดแผล เราไปดูหลอดโลหิตหรือหลอดเลือดมี3ชนิดดังนี้ 1. หลอดเลือดแดงเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไปหลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดดำที่รับเลือดเสียจากหลอดเลือดฝอยที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาเพื่อไปฟอกนะครับ3หลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงทำหน้าที่ลำเลียงเลือดที่ดี ที่รับส่งต่อจากหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และรับเลือดเสียที่ร่างกายไม่ต้องการกลับสู่หลอดเลือดดำโอเค การทำงานของมันเมื่อกี้ครูเบียร์พูดไปแล้วการทำงานโอเคนะสามารถหยุดแล้วก็ดูได้เลย วิธีการดูแลรักษาระบบ ไหลเวียนโลหิตทำงานปกติออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่หักโหมเกินไปโอเคนะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์5หมู่ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วปฏิบัติตน ด้วยความไม่ประมาทโอเคนะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เลือดไหลระบบไหลเวียนโลหิตเปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายที่ลำเลียงเลือดและสิ่งที่มีประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทั่วร่างกายการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานเป็นปกติโอเคนะระบบหายใจล่ะ ระบบหายใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซเข้าและออกของร่างกายโดยจะ หายใจเข้าเพื่อรับแก๊สอะไรแก๊สออกซิเจนหายใจออกเอาก๊าซอะไรออกมาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้ร่างกายทำงานได้เป็นไงปกติโอเคนะ องค์ประกอบของการหายใจมีอะไรบ้างหนึ่งจมูกเราเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปแล้วนำก๊าซอะไรคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาโอเคนะ แล้วผ่านไปไหนไปที่หลอดลมเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอดและดักฝุ่นละอองไม่ให้เข้าสู่ปอดปอดทำหน้าที่อะไรทีนี้ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยถุงลมเล็กๆที่อยู่ในปอดนะมีถุงลมเล็กๆอยู่มากมายเลย นี่คือกระบวนการทำงานของมันโอเคนะหายใจเข้าจมูกไปแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอดนะโอเค อากาศจะผ่านเข้ารูจมูกเข้าสู่หลอดลมขั้วปอดแขนงขั้วปอดและถุงลมตามลำดับโอเคนะครับ วิธีการดูแลรักษาเป็นไงให้อยู่ในที่ที่มีอะไรมากอากาศบริสุทธิ์เยอะๆหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละออง ทุกวันนี้เรามีหน้ากากนอกจากจะป้องกันโรคโควิดแล้วเราสามารถใช้อากาศหน้ากากนั้นต่อไปได้เมื่อเราผ่านที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆโอเคนะ รักษาสุขภาพโดยรับประทานอาหารและน้ำเนี่ยให้เพียงพอได้ออกกำลังกายโอเคอย่าไปหักโหมมากรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นนะเมื่ออากาศเย็นต้องห่มผ้าหรือสวมเสื้อกันหนาว สวมหน้ากากอนามัยเมื่อตนเองเป็นหวัดอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเข้ากับสถานการณ์โอเคนะครับระมัดระวังไม่ให้บริเวณหน้าอกถูกการอะไรกระแทกอย่างรุนแรง การหายใจเป็นกระบวนการทำงานที่ช่วยให้เรามีชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติดังนั้นควรรู้จักการป้องกันและหลีกเลี่ยงสิ่งที่มีผลกระทบต่อระบบหายใจเพื่อการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โอเคจบกันไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยหลังจากเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาไปแล้ว อย่าลืมนะว่าเรามีนัดกันทำอะไรเอ่ย1แบบพัฒนาทักษะและ2อะไรเอ่ยใบงานความรู้นะครับ หลังจากนี้ไปก็จะมีใบงานให้กับนักมีข้อสอบให้กับนักเรียนได้ทำจำนวน10ข้อนักเรียนสามารถทำลงไปในสมุดได้เลยนะครับขอบคุณครับ